สวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทายกับเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอหนองพอก นอกเขตเทศบาล ทักทายจากมุมหน้าบ้านค่ะ เปิดประตูออกจากตัวบ้านมาทักทายกันนะคะ เปิดประตูออกมาแล้วเราก็เปิดประตูเข้าไปค่ะ เพื่อที่สิเก็บผักในสวนค่ะ ที่จริงย่างลงไปเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าเปิดประตูออกมาแล้วก็เปิดประตูเข้าไปเพื่อความเยอะค่ะ เป็นคนเยอะๆ เพื่อความกิ๊บเก๋ มะม่วงมหาชนกทยอยสุกแล้วนะคะ เด็ดมาหน่วยหนึ่งค่ะ กำลังก้นซอน ก้นซอนก็คือเขาสุกมาจากก้น แม่นบ่ <laughs> อธิบายถูกบ่ค่ะ อันนี้คือต้นบักเงาะค่ะ บักเงาะพี่น้อง บักเงาะ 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 จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอหนองพอก นอกเขตเทศบาล ปลูกเงาะได้ด้วยนะคะ ต้นนี้แม่เจ้ยปลูกมาประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ อร่อยอร่อย กรอบกรอบ หวานอร่อยมาก ปลูกเองกินเอง แม่ปลูกแต่เรากินเอง แซ่บคักแซ่บหลายค่ะ เก็บผักแพว โอ้ ยังบ่ทันได้บอกว่า แม่นบ่ว่ามื้อนี้สิพาเฮ็ดอีหยัง วันนี้เจ้ยจะพาทำลาบหมูคั่วค่ะ เป็นเมนูที่ขอมาเยอะมาก เก็บผักแพวเสร็จก็ตามด้วยมะเขือสะดิ้งค่ะ วันนี้เก็บต้นสีเขียวก่อนนะคะ มะเขือสะดิ้งกรอบอร่อยค่ะ สะดิ้งสะดิ้งดกวักวัก มีทั้งสีเขียวและสีม่วง ส่วนอันนี้คือกระท้อนค่ะ สุกแล้วแล้วเขาก็สิหล่นลงมาเล่นมายากลเบาๆ นิดหน่อยค่ะ อิชแอชนะคะ ต้นกระท้อน บางคนก็บอกว่าเป็นหยังเก็บกระท้อนแล้วแล้วคือบ่กิน ยังไม่นึกอยากจะกินค่ะ เคยลงตำกระท้อนไปแล้วรอบหนึ่งนะค่ะ อันนี้คือโหระพาค่ะ โหระพากำลังงามนะคะ ยิ่งตัดยิ่งงาม มุมนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งค่ะ แบกอันซื้อแกบกับเพิ่นมา 10 สอบ แบกผู้เดียวห้อยผู้เดียวเลยค่ะ เพื่อความสตรอง เพื่อความสันใหญ่ของเฮาค่ะ <laughs> มะระขี้นกค่ะ มะระขี้นกบ่ มะระขี้นกพันธุ์ใหญ่ยาวแม่นบ่ ถ้ามะระขี้นกมันต้องลูกเล็กๆ เนาะ อันนี้จักเขาเอิ้นอีหยังนั่นล่ะค่ะ ก็ได้มาหน่วยหนึ่ง เฮาก็เป็นหน่วยค่ะ บ่ได้เฮ็ดค้างให้เขา เดี๋ยวก็ต้องมาเฮ็ดค้างให้แล้วค่ะ ต้องมาทำซุ้มให้เขาเลื้อยแบบนี้เนาะ ตรงนี้เป็นโซนบวบและฟักทอง ส่วนมะไฟนั้น ฉันไม่สนใจเธอหรอกมะไฟ ฉันไม่สนใจเธอหรอก ฉันมีบักเงาะแล้ว ฉันก็สิเก็บกินบักเงาะมื้อละหน่วยเด้อ ต่อไปนี้ ต่อจากนี้ไป สิเก็บกินบักเงาะมื้อละหน่วยค่ะ แต่ก่อนกินบักไฟมื้อละหน่วย ต่อไปนี้สิกินบักเงาะมื้อละหน่วยค่ะ เข้าครัวกันเลยค่ะ มุมเมื่อกี้ไปเปิดไฟนะ ล้างผักกันเลย อันนี้เป็นหมูบดค่ะ เจ้ยสั่งกับแม่ค้าเขียงหมูนะ ให้เอาหมูติดมันนำมาบดค่ะ ใส่หมูบดลงไป น้ำพริกลาบเมืองของพี่น้องภาคเหนือเด้อค่ะ ใส่น้ำปลาร้า รสดี แล้วก็น้ำเปล่าไปนิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะน้ำเปล่า เจ้ยไม่ได้ใส่น้ำมันนะ ใส่น้ำเปล่าค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วหลังจากนี้ก็จะนำไปตั้งไฟอ่อนและคั่วค่ะ นำไปตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนเด้อ แนะนำให้ใช้ไฟอ่อนและคนเรื่อยๆ ค่ะ หรี่ไฟลงไปค่ะ แบบนี้เลย แล้วคนเรื่อยๆ นะคะ เนื้อหมูบดของเราจะได้ไม่จับกันเป็นก้อนค่ะ คนแบบนี้เลยค่ะ คนต่อไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็สิตามด้วยหนังหมูต้มสุกจ้าพี่น้อง หมูต้มสุกแล้วก็ แล้วก็นำมาหั่นเด้อค่ะ บัดทีนี้ก็คนๆๆ ให้เข้ากันดีค่ะ ให้เข้ากันดีแล้วแล้ว เฮาก็สิมาใส่อัน กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวเอง ใส่กระเทียมเจียว ต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักแพวค่ะ เติมข้าวคั่วลงไปนะคะ พี่น้องภาคเหนือเขาเจ้าสิบ่ใส่ดอก แต่ว่าส่วนตัวนี่เจ้ยใส่ค่ะ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ อร่อยง่ายๆ ตามใจฉัน
คุยเลยจ้าพี่น้อง คุยกันเลยค่ะ ลาบหมูคั่วค่ะ อ้วน หนังหมู <laughs> โหระพา ผักแพว กินผักให้มันครบ ยอดมะระขี้นกค่ะ ยอดมะระขี้นก โอ้ บะเขือสดิ้งสีม่วง ยอดมะระขี้นก แซ่บพี่น้อง แซ่บ เป็นวิธีทำที่เจ้ยทำกินเองนะคะ เฮ็ดแบบนี้ทุกรอบค่ะ ถามมาเยอะมากก็เลยจัดให้นะคะ วันนี้ลาบหมูคั่วจ้ะ ผู้ใดมักกินตับหมูใส่ตับหมูค่ะ ผู้ใดมักกินไส้ก็ใส่ไส้ลงไปค่ะ เจ้ยมักกินหนังก็ใส่หนังลงไป แซ่บตามใจฉันเลยค่ะ เอามาประยุกต์ดัดแปลงให้เข้ากับภาคอีสาน ใส่ข้าวคั่ว ใส่ปลาแดกไปนำจั่งซี้นะค่ะ เพื่อความกิ๊บเก๋ เพื่อความนัว ผักแพวสดๆ จากสวนจ้า หอม ปลูกเองกินเองค่ะ นี่ กรอบ มีผักอีหยังอีก เบิดแล้วแม่นบ่ผัก โอ้ อันนี้มะระขี้นก อ่อนๆ อยู่เลย กินเหมือนบ่ขมแม่นบ่ กินคือจั่งบ่ขม ขมค่ะ แต่ว่าเจ้ยเป็นคนมักกินขมค่ะ ขมเด้อ จ้ะ ไม่เคยลงวิธีทำเลยค่ะ เมนูนี้ ลงครั้งแรก สิพากันมักบ่น้อ <laughs> อาจจะไม่ตรงตามพี่น้องภาคเหนือนะเจ้า แต่ว่าอันใจนี่รักเด้อ มักกินอาหารเหนืออยู่ อันนี้มาอันดับแรกค่ะ ลาบหมูคั่ว ลงมาคือไส้อั่วและน้ำเงี้ยว ชอบ บ่าวเหนือก็หล่อ แจ่วแมงดาขี้นกค่ะ ขม แซ่บ เบิ่งแน่ละ โอ้ โอ้ อุ๊ ถ้าเป็นลาบหมู ถ้าจะสังเกต เจ้าสิกินมักกินอันลาบหมูภาคเหนือ หลายกว่าลาบหมูอีสานค่ะ เขาเจ้าสิหอม เขาจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขา คือแซ่บอันเถาะ เว้าง่ายๆ ค่ะ ลาบหมู ยกให้ลาบหมูเหนือ ลาบหมูคั่วภาคเหนือ ยืนหนึ่งในใจ สำหรับลาบหมูเด้ อย่างอื่นอ่ะ ก็มักป่น มักแจ่ว มักอ่อม มักนั่นมักนี่ แต่ถ้าเป็นลาบหมู เจ้าสิมักลาบหมูเหนือเจ้า <laughs> ลำแต๊ๆ เจ้า ลำแต๊ลำว่า แซ่บโพดแซ่บโพ โอ้ so yummy delicious วะ สิมาจากภาค <laughs>